สวัสดีค่ะ จักรพรรดินโปเลียน ถือเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญของฝรั่งเศส และมีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ แต่จริงๆแล้ว เขามีพื้นฐานมาจากคนธรรมดา ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเชื้อพระวงศ์แต่อย่างใด เขาไต่เต้าสู่ตำแหน่งสูงสุดได้อย่างไร ทำไมจึงถือเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และเขามีจุดจบอย่างไร ในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราวของนโปเลียน จักรพรรดินักรบที่เก่งที่สุดของฝรั่งเศสให้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พื้นเพและช่วงเริ่มต้นในวงการทหาร พื้นเพเดิมของนโปเลียนนั้นจริงๆแล้วเป็นชาวอิตาลี ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะคะ เขาเกิดที่เมืองอาชักซิโอ หรืออายาโช ในภาษาอิตาลี บนเกาะคอร์ซิกา ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในตอนนั้นฝรั่งเศสได้ซื้อเกาะนี้ไปได้หนึ่งปีค่ะ เขาเป็นบุตรคนที่สี่ในเจ็ดคนของกาโลบูโอนาปาเต ซึ่งเป็นทนายความ ครอบครัวของเขาจึงเป็นหนึ่งในตระกูลผู้ดีจำนวนน้อยนิดบนเกาะคอร์ซิกา เมื่อมีอายุได้เก้าขวบ บิดาของเขาได้ส่งให้เขาไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส ในช่วงแรกที่เขาไปถึง เขาถูกมองว่าเป็นชาวต่างชาติ และถูกบูลลี่เรื่องสำเนียง โดยเฉพาะจากลูกผู้ดีฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตาม เขามีผลการเรียนที่ดีมาก และสามารถสร้างวีรกรรมวางแผนการเล่นเกมบอลหิมะ จนทีมสามารถเอาชนะรุ่นพี่ที่ตัวใหญ่กว่าได้ค่ะในวัย สิบห้า ปี นโปเลียนได้ย้ายจากโรงเรียนนายร้อยทหาร ที่เมืองโอเติงบรีแอน ไปยังโรงเรียนทหารแห่งกรุงปารีส เขายังคงมีผลการเรียนที่ดีในหลายวิชา ยกเว้นภาษาฝรั่งเศสและเยอรมัน ต่อมาบิดาของเขาได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง และทำให้เขาไม่ได้รับการส่งเสียเหมือนเดิม เขาจึงต้องรีบเรียนให้จบภายในหนึ่งปี แทนที่จะเป็นสองปีตามปกติ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด นโปเลียนก็ทำได้สำเร็จ และจบการศึกษาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าต่อมาไม่นาน เขาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นร้อยตรีที่เมืองวาลองส์ ทั้งนี้มีบันทึกว่านโปเลียนเป็นผู้ที่มีความลึกลับ แต่ก็อ่อนไหวโรแมนติก นอกจากนี้เขายังมีระดับสติปัญญาที่โดดเด่น และมีความทรงจำที่ดีเยี่ยม ส่วนประเด็นเรื่องความสูงของเขาที่มักเชื่อกันว่าเตี้ยมากนั้น จริงๆแล้วเขาสูงประมาณ ห้าฟุตเจ็ดนิ้ว หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ซึ่งก็ไม่ต่างจากความสูงปกติของทหารฝรั่งเศสในสมัยนั้นมากนัก ทำให้นักประวัติศาสตร์บางคนกล่าวว่านโปเลียนถูกล้อเลียนเรื่องนี้ ทั้งที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งน่าจะเป็นเพราะการปล่อยข่าวของทางฝ่ายอังกฤษในสมัยนั้นค่ะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า การปฏิวัติฝรั่งเศสได้เริ่มต้นขึ้น โดยนโปเลียนในยศร้อยโทก็เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่กรุงปารีสด้วย ในฐานะฝ่ายสังเกตการณ์ต่อมาเขาได้เดินทางกลับมายังเกาะคอร์ซิกา เนื่องจากต้องมาดูแลครอบครัวต่อจากบิดา ซึ่งได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ แต่ในระหว่างนั้นมีความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นที่เกาะคอร์ซิกา ระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนระบอบกษัตริย์ และกลุ่มที่สนับสนุนการปฏิวัติ ซึ่งนโปเลียนได้เข้าพวกกับกลุ่มปฏิวัติ แต่เมื่อเกิดการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอองโตเนตที่ปารีส ความขัดแย้งก็รุนแรงขึ้น จนกลายเป็นสงครามกลางเมืองในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อนโปเลียนเห็นว่ากองกำลังของเขาไม่สามารถสู้ได้ เขาพร้อมคนในครอบครัวจึงต้องหลบหนีออกจากเกาะคอร์ซิกามาตั้งรกรากที่ฝรั่งเศสอย่างถาวรค่ะ การไต่เต้าสู่ตำแหน่งใหญ่ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง นโปเลียนได้เข้าร่วมในกองพลปืนใหญ่ที่ศูนย์บัญชาการเมืองตูลงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งต่อมาได้ถูกมอบให้สหราชอาณาจักรปกครอง แต่ด้วยแผนการที่นโปเลียนคิดขึ้น ฝรั่งเศสจึงสามารถยึดเมืองตูลงคืนมาจากกองทัพกลุ่มสนับสนุนระบอบกษัตริย์ และพวกอังกฤษได้สำเร็จ ผลงานที่โดดเด่นนี้ทำให้เป็นที่สนใจของผู้นำคณะปฏิวัติหรือที่เรียกว่าสมัชชาแห่งชาติ โดยเฉพาะออกัสติน โรบสเปียร์ ซึ่งเป็นน้องชายของแม็กซิมิเลียน โรบสเปียร์ หัวหน้าคณะปฏิวัติ และทำให้เขาได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นนายพลจัตวา มีหน้าที่ดูแลเขตชายทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เขาได้สร้างผลงานการวางแผนรบที่มีประสิทธิภาพอีกหลายครั้ง จนได้กลายเป็นคนสนิทของออกัสติน อย่างไรก็ตาม ในปีต่อมากลุ่มของแม็กซิมิเลียนและออกัสตินก็ได้เสื่อมอำนาจลง เนื่องจากความเผด็จการและความโหดร้ายที่สังหารผู้ต่อต้านในประเทศไปหลายหมื่นคน พวกเขาจึงถูกโค่นล้ม และทั้งสองพี่น้องก็ถูกจับไปประหารชีวิตในที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้นโปเลียนซึ่งถือเป็นผู้สนับสนุนถูกจับไปคุมขังในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเวลาสองสัปดาห์ค่ะ หลังจากได้รับการปล่อยตัว เขาก็ได้ถูกกลุ่มรัฐบาลใหม่เรียกให้ไปช่วยวางแผนการรบกับออสเตรียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เนื่องจากทราบดีว่าเขามีความสามารถในการวางแผนรบ ในช่วงเดียวกันนั้นเอง เขาได้มีความสัมพันธ์เป็นคู่หมั้นกับเดซิรีแครี ซึ่งเป็นน้องสาวของภรรยาพี่ชาย เขายังได้แต่งนิยายเอาไว้ ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักโรแมนติก ระหว่างทหารกับสาวคนรัก ซึ่งก็น่าจะหมายถึงตัวเขากับแครีนั่นเองค่ะ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เขาถูกเรียกตัวให้ไปช่วยงานปราบปรามมวลชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านสมัชชาแห่งชาติ แต่เขาปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าสุขภาพไม่ดี ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเขาน่าจะหลีกเลี่ยงงาน เพราะต้องการอยู่กับหญิงคนรัก แต่ทว่าการปฏิเสธงานในครั้งนี้ทำให้เขาถูกปลดจากตำแหน่งนายพลในเวลาต่อมา และต้องไปทำงานที่กรมแผนที่แทนค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นผู้ต่อต้านสมัชชาแห่งชาติได้ลุกฮือขึ้นอีกครั้ง นโปเลียนจึงถูกเรียกตัวไปบัญชาการการป้องกันพระราชวังตุยเลอรี่ เนื่องจากมีประสบการณ์รบกับทหารกลุ่มนี้มาก่อน นโปเลียนใช้กลยุทธ์ปืนใหญ่เข้าต่อสู้สลายกลุ่มสนับสนุนราชวงศ์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ราย และถือเป็นเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ที่เรียกว่า เทอร์ทีน วองเดเมีย โดยความสำเร็จในครั้งนี้ได้ทำให้นโปเลียนเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มรัฐบาลใหม่ที่เรียกว่ากลุ่ม The Directory ประกอบด้วยผู้นำห้าคน และได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นผู้บัญชาการกองทัพแห่งอิตาลี และเขาเปลี่ยนมาใช้ชื่อนโปเลียนโบนาพาร์ตแทนที่จะเป็นนโปเลโอนี ดีบูโอนาพาเต ซึ่งเป็นนามสกุลจริงของเขาค่ะ ผลงานการเป็นแม่ทัพนโปเลียนมีความสามารถในการนำความรู้ทางการทหารมาประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์จริง ในสมัยที่เป็นเจ้าหน้าที่ในกองพลปืนใหญ่ เขาได้คิดค้นการใช้ปืนใหญ่แห่งกริโบวาลเป็นกองทัพเคลื่อนที่ เพื่อใช้หนุนกองทหารเดินเท้า จนสามารถปราบกบฏได้ ต่อมาเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทัพอิตาลี เพื่อยึดอิตาลีกลับคืนมาจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือออสเตรียเยอรมัน กองกำลังของเขาขาดแคลนทั้งยุทโธปกรณ์และเสบียงคลัง ทำให้เขาต้องอดมื้อกินมื้อและแต่งตัวซอมซ่อ แต่ในที่สุดก็สามารถฝึกฝนนายทหารจนเก่งกาจและสามารถนำทัพเข้าปะทะกับกองกำลังจำนวนมากกว่า และมียุทโธปกรณ์พร้อมกว่าได้ ในการรบส่วนใหญ่ นโปเลียนเป็นผู้นำทัพด้วยตนเอง และแสดงความกล้าหาญในหลายสมรภูมิ ทำให้เขาเป็นที่เคารพนับถือของผู้ใต้บังคับบัญชา นอกจากนี้ นโปเลียนยังได้ใช้ระบบสื่อสารทางไกล ระบบแรกของโลกที่เรียกว่าโทรเลขอีกด้วย ในที่สุด การจู่โจมของนโปเลียนได้ทำให้จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบัญชาการโดยอาร์ชดยุคชาลดยุคแห่งเทเชนจำเป็นต้องลงนามในสนธิสัญญาที่เสียเปรียบที่มีชื่อว่าสนธิสัญญากัมโปฟอร์มิโอว่าด้วยเรื่องการให้ฝรั่งเศสเข้าครองเบลเยียมและยึดพรมแดนติดแม่น้ำไรน์ค่ะนอกจากผลงานภายนอกประเทศนโปเลียนยังคิดแผนการที่ช่วยเหลือการเมืองภายในประเทศด้วยการทำให้เหล่าเชื้อพระวงศ์ที่ยังคงมีอำนาจในกรุงปารีสแตกแยกออกจากกันจึงยากที่จะรวมตัวกันประท้วงและสร้างความไม่สงบช่วยให้สามารถรักษาความสงบเอาไว้ได้ค่ะผลงานต่างๆของนโปเลียนนี้ทำให้เขามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากและเริ่มได้รับความนิยมทั้งจากเหล่าทหารและประชาชนส่วนตัวนโปเลียนเองก็เริ่มรู้สึกได้เช่นกันว่าความสามารถของเขานั้นเหนือกว่าคนทั่วไปในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด สภาห้าร้อยมีความกังวลต่อกระแสความนิยมที่มีต่อนโปเลียนจึงได้บัญชาการให้เขานำทัพบุกอียิปต์โดยอ้างว่าฝรั่งเศสต้องการเข้าครอบครองดินแดนตะวันออกใกล้และตะวันออกกลางเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของอังกฤษไปยังอินเดียนโปเลียนซึ่งมีความสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆจึงนำคณะนักวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขาร่วมทัพไปกับเขาด้วยซึ่งต่อมากลายเป็นการจัดตั้งสถาบันอียิปต์ศึกษาและมีการค้นพบศิลาโรเซตตาที่ทำให้นักอียิปต์วิทยาถอดรหัสไฮโรกลิฟในเวลาต่อมาค่ะหลังจากที่มีชัยในยุทธการที่มงตะบอนโปเลียนเดินทัพต่อไปยังซีเรียแต่ก็ต้องชะงักเนื่องจากการระบาดของโรคกาฬโรคอันเป็นเหตุให้มีคนล้มตายไปเป็นจำนวนมากโดยนโปเลียนได้เข้าจัดการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อกาฬโรคที่เมืองจาฟาเท่าที่สามารถทำได้ต่อมานโปเลียนมีชัยชนะต่อกองกำลังในอาณัติของจักรวรรดิออตโตมันในยุทธการที่พีระมิดทำให้ชื่อของเขาโด่งดังไปทั่วถึงแม้เขาจะเคยแพ้ในยุทธการทางเรือเช่นกันแต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงค่ะต่อมาสถานการณ์ระหว่างนโปเลียนกับสมัชชาแห่งชาติดีขึ้นเขาจึงสละตำแหน่งผู้บัญชาการทหารประจำอียิปต์แล้วเดินทางกลับฝรั่งเศสตลอดเส้นทางกลับกรุงปารีสนโปเลียนได้รับเสียงโห่ร้องชื่นชมจากประชาชนในฐานะวีรบุรุษแต่ทว่าหลังจากนั้นกองทัพฝรั่งเศสในอียิปต์ก็พ่ายแพ้การรบเนื่องจากโรคระบาดค่ะการก่อรัฐประหาร เมื่อนายพลนโปเลียนเดินทางกลับมาถึงกรุงปารีส เขาได้เข้าร่วมกับชาลส์มอริส เดอตาแลลองเปริกอร์ นักการเมืองผู้มีประสบการณ์ ในการวางแผนก่อรัฐประหารโค่นล้มคณะรัฐบาลที่กำลังอ่อนแอ และไม่เป็นที่นิยมของประชาชน โดยการโน้มน้าวผู้แทนราษฎรเลือกรัฐบาลใหม่ และบีบให้หัวหน้าคณะรัฐบาลเดิมลาออก แล้วเลือกหัวหน้ารัฐบาลใหม่เข้ามาแทน ประกอบด้วยบุคคลสามคนที่ปราศจากมลทินอันได้แก่ แอมานูเอล โชเซฟ ซีเยเยส โรเชดูโก และนโปเลียน ทั้งนี้ การก่อรัฐประหารในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่คณะปฏิรูปหัวก้าวหน้า ซึ่งต้องการรัฐบาลจากการเลือกตั้ง นโปเลียนยอมเสี่ยงกับแผนดังกล่าว เพราะในตอนนั้นมีกระแสจะนำพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบแปด มาขึ้นครองราชย์และฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ ซึ่งหมายความว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ผ่านมานั้นไร้ผลค่ะ และแล้วเหตุการณ์สำคัญก็ได้เกิดขึ้นที่พระราชวังแซงกลู โดยฝ่ายปฏิรูปหัวก้าวหน้าได้เตรียมการเกลี้ยกล่อมให้หัวหน้าคณะรัฐบาล ห้า คนลาออกจากสมัชชาแห่งชาติ จากนั้นก็ให้สภา ห้าร้อย เลือกรัฐบาลใหม่ แต่แผนการดำเนินไปอย่างล่าช้า เนื่องจากแนวคิดนี้ไม่ได้รับฉันทามติจากทุกฝ่าย และมีสองคนที่ไม่ยอมลาออก นโปเลียนเฝ้ารอดูสถานการณ์อยู่ระยะหนึ่ง และตัดสินใจเข้าแทรกแซงด้วยการนำกำลังทหารกลุ่มเล็กๆ เข้าไปในห้องประชุมสภา ห้าร้อย ที่กำลังถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน และได้พยายามพูดโน้มน้าวให้สภา ห้าร้อย ยอมรับการโค่นล้มผู้นำรัฐบาล แต่ก็ไม่มีผู้รับฟัง อีกทั้งยังเสนอให้นโปเลียนเป็นบุคคลนอกกฎหมายจากการกระทำอุกอาจของเขา ซึ่งจะทำให้นโปเลียนหลุดจากตำแหน่งทั้งหมด แต่สถานการณ์ก็กลับตาลปัตรเมื่อมีผู้พยายามลอบแทงนโปเลียนในห้องประชุมสภา ภาพของผู้แทงที่โผล่มาจากทางหน้าต่างเพื่อลอบแทงนโปเลียนแพร่กระจายไปทั่วนโปเลียนจึงใช้โอกาสนี้อ้างว่าถูกสมาชิกรัฐสภาใส่ร้ายว่าจะก่อรัฐประหารและเกือบจะถูกลอบสังหาร ทำให้นายพลชออากีมูลา ลูกน้องของนโปเลียนมีข้ออ้างนำกองทัพเข้าล้อมรัฐสภาและก่อรัฐประหารได้สำเร็จในที่สุด ซึ่งถือเป็นการรัฐประหารที่ไม่เสียเลือดเนื้อค่ะ หลังก่อรัฐประหารสำเร็จ กงสุลสามคนได้รับการแต่งตั้งให้บริหารประเทศ ได้แก่ นโปเลียน เอมานูเอล โชเซฟ ซีเยเยส และรอเชดูโก นับเป็นจุดเริ่มต้นระบบการปกครองโดยคณะกงสุล ซึ่งเป็นการปกครองที่อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือกงสุลสามคน แต่ก็ยังคงมีการลงมติในเรื่องต่างๆ อย่างไรก็ตาม การปกครองนั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่นโปเลียน หรือที่เรียกว่าเป็นกงสุลเอก โดยเฉพาะหลังจากที่เขาเอาชนะศึกกับออสเตรียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย และสามารถทำให้อังกฤษยอมเซ็นสนธิสัญญาได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ซึ่งสร้างฐานอำนาจที่แข็งแกร่งให้นโปเลียนเป็นอย่างมากค่ะ การสถาปนาเป็นจักรพรรดิในระบอบกงสุล นโปเลียนได้ทำการปฏิรูปการศึกษา กระบวนการยุติธรรม การคลัง ระบบราชการ และประมวลกฎหมายแพ่ง จนเป็นที่รู้จักในชื่อกฎหมายนโปเลียน และยังมีผลบังคับใช้ในประเทศต่างๆทั่วโลกในปัจจุบัน นอกจากนี้เขายังสนับสนุนศิลปะและวิทยาศาสตร์ อีกทั้งยังสานสัมพันธ์กับพระสันตะปาปา เพื่อทำนุบำรุงศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ที่เป็นศาสนาหลักของฝรั่งเศส แต่ได้เสื่อมลงในช่วงที่เกิดปฏิวัติค่ะ อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย วันคริสต์มาสอีฟ ได้มีการลอบวางระเบิดนโปเลียนที่ถนนซังนิเคส ในกรุงปารีส ขณะที่ขบวนรถม้าของเขากำลังมุ่งหน้าไปโรงโอเปร่า โชคดีที่ระเบิดเกิดปะทุขึ้นช้ากว่าที่กำหนด ทำให้กระจกรถม้าแตกกระจายเท่านั้น และรถม้าของกงสุลเอกก็สามารถควบผ่านจุดเกิดเหตุไปได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่ในบริเวณดังกล่าวนั้นกลายเป็นซากปรักหักพัง และมีผู้เสียชีวิตกว่า สิบ คน ต่อมามีการสืบสวนพบว่าอาชญากรรมดังกล่าวเป็นฝีมือของกลุ่มฝักใฝ่กษัตริย์ ในขณะที่นโปเลียนเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มอื่นค่ะ ด้วยผลงานการปฏิรูปประเทศของนโปเลียน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง เขาจึงถูกเลือกให้เป็นกงสุลเอกตลอดชีวิต ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสาม กองทัพของเขาเสียหายจากการระบาดของไข้เหลือง เพื่อเป็นการระดมทุนมาฟื้นฟู นโปเลียนจึงยอมขายรัฐลุยเซียนา ซึ่งเป็นดินแดนขนาดใหญ่ทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ให้แก่สหรัฐอเมริกา ในราคา สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสาม อังกฤษได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสอีกครั้ง จากความขัดแย้งที่มีมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งอังกฤษยังหนุนหลังฝ่ายสนับสนุนระบอบกษัตริย์ที่ต่อต้านนโปเลียนอยู่ด้วย นโปเลียนจึงตอบโต้ด้วยแนวคิดในการบุกอังกฤษ และเพื่อข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม เขาได้สั่งประหารดยุคแห่งออกแกง เจ้าชายแห่งราชวงศ์บูบงแห่งฝรั่งเศส โดยจัดฉากการไต่สวนให้เป็นไปตามกระบวนการ การประหารราชวงศ์ในครั้งนี้มีเพียงอังกฤษเท่านั้นที่ทักท้วง ส่วนรัสเซียและออสเตรียนั้นสงวนท่าทีไม่ยอมทัดทาน เนื่องจากรู้ดีว่าไม่สามารถต่อสู้กับทัพของนโปเลียนได้ และเพื่อตัดกระแสข่าวลือและการถูกวิจารณ์ที่เขาสังหารคนในราชวงศ์ตามอำเภอใจ นโปเลียนจึงได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ โดยจัดพิธีปราบดาภิเษกที่โบสถ์นอเทรดามในปารีส โดยนโปเลียนได้ประกาศในขณะที่สวมมหามงกุฎให้กับตนเองว่า ข้าพบมหามงกุฎในลำห้วย ข้าเช็ดโคลนออกแล้วข้าก็สวมมันไว้บนศีรษะของข้า ในพิธีนี้มีพระสันตะปาปาทอดพระเนตรและอำนวยพรด้วย แต่ไม่ได้รับเกียรติให้สวมมงกุฎ อีกทั้งนโปเลียนยังให้พระองค์เดินทางมายังปารีส แทนที่ตนจะเดินทางไปประกอบพิธีในโรม ตามธรรมเนียมปฏิบัติในยุคก่อนๆ ซึ่งแสดงถึงการที่มีอำนาจเหนือกว่าวาติกันของเขาค่ะ นักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่าการสถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิของนโปเลียนนั้นเป็นไปเพื่อปกป้องสาธารณรัฐ ซึ่งเป็นระบอบและรัฐธรรมนูญที่ได้ร่างขึ้นมา เพราะถ้านโปเลียนถูกโค่นกลุ่มคนต่างๆก็จะล่มสลายไปกับเขาด้วย เขาจึงสร้างความเป็นสถาบันขึ้น เพื่อให้การปกครองระบอบสาธารณรัฐมีความยั่งยืน และลดปัญหาความวุ่นวายหากเขาเสียชีวิตลง ด้วยเหตุนี้เงินเหรียญของทางฝรั่งเศสจึงจารึกคำว่า จักรพรรดินโปเลียน สาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะ ทั้งนี้ผลงานในช่วงที่เป็นจักรพรรดิของนโปเลียนมีหลากหลายด้าน เช่น ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า เขาสามารถเอาชนะกองกำลังออสเตรียและรัสเซียได้สำเร็จ ที่เรียกว่าสงครามสามจักรพรรดิ อันนำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นโปเลียนชนะศึกอีกหลายครั้งในหลายดินแดน เช่น ในปรัสเซีย ซึ่งมีกองกำลังขนาดใหญ่กว่าฝรั่งเศส อีกทั้งยังสร้างพันธมิตรกับโปแลนด์ และเอาชนะกองทัพของรัสเซีย จนรัสเซียต้องยอมเซ็นสัญญาสงบศึก แต่อย่างไรก็ตาม นโปเลียนก็ยังไม่สามารถเอาชนะกองทัพอังกฤษได้ เขาจึงได้ก่อตั้งระบบเพื่อขัดขวางการค้าขายกับอังกฤษ ที่เรียกว่า The Continental System of European Port โดยมีหลายประเทศเข้าร่วม ทั้งนี้เพื่อตอบโต้การที่อังกฤษแบนเรือสินค้าฝรั่งเศส และเป็นเพราะนโปเลียนเชื่อว่าสันติภาพอย่างถาวรจะมีได้ ต่อเมื่อปราบสหราชอาณาจักรลงได้เท่านั้นค่ะ ขณะเดียวกันเขาก็นำระบบขุนนางกลับมาใช้ หลังจากได้ล้มเลิกไปโดยคณะปฏิวัติ โดยเขาได้แต่งตั้งคนสนิทให้มีตำแหน่งสำคัญ เช่น ดยุค และส่งไปทำการปกครองยังดินแดนต่างๆทั่วยุโรป เช่น ฮอลแลนด์ สวีเดน และสเปน นอกจากนี้ นโปเลียนยังได้จัดระบบทหารใหม่ จัดตั้งโรงเรียนมัธยม ธนาคารแห่งชาติฝรั่งเศส ระบบเงินฟรังแชมินาล ที่ว่าการอำเภอ สภาที่ปรึกษาของรัฐ ริเริ่มการรังวัดพื้นที่ทั่วอาณาจักรฝรั่งเศส และจัดตั้งสมาคมเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งชาติค่ะ ชีวิตรักและลูกๆของนโปเลียน ในระหว่างที่นโปเลียนปราบกลุ่มต่อต้านในเหตุการณ์ สิบสาม วองเดเมียนั้น เขาได้พบรักกับโจเซฟินเดโบฮาเนส ซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกสองที่สามีถูกประหารชีวิตโดยกลุ่มของแม็กซิมิเลียน หลังการปฏิวัติทำให้เธอถูกจองจำอยู่ ห้า ปี หลังจากถูกปล่อยตัว เธอได้ไปมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองหลายคนเช่น พอล บาลาส และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เธอได้พบกับนโปเลียน ซึ่งมีอายุน้อยกว่าเธอ หก ปี ในตอนแรก เธอใช้ชื่อว่าโรส หรือมารีโรส แต่นโปเลียนตั้งชื่อให้เธอว่าโจเซฟีน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปอย่างรวดเร็ว และได้แต่งงานกันในเดือนมกราคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก หลังจากพบกันเพียง สี่ เดือน ซึ่งสร้างความไม่พอใจและตกใจให้กับครอบครัวของนโปเลียนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาเป็นนายพลหนุ่มอนาคตไกล แต่กลับแต่งงานกับหญิงม่ายลูกติด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มารดา และน้องสาวของนโปเลียน ที่จะแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เมื่อต้องเจอกับโจเซฟีนค่ะ หลังการแต่งงานเพียงสองวัน นโปเลียนต้องนำกองทัพออกปฏิบัติการ ระหว่างที่ต้องแยกจากภรรยา นโปเลียนเขียนจดหมายรักจำนวนมากถึงเธอ แต่โจเซฟีนเองแทบไม่ได้ตอบจดหมายเหล่านั้น และเมื่อตอบก็มักจะเขียนแบบไม่โรแมนติก หรือมีความหวาน แบบเดียวกับที่นโปเลียนเขียนมา ว่ากันว่าในช่วงแรกโจเซฟีนไม่ได้รักนโปเลียน หรืออาจจะรักไม่มากเท่ากับที่เขารักเธอ แต่เมื่อเวลาหลายปีผ่านไป เธอก็มีความรักให้กับเขามากขึ้นค่ะ ในระหว่างที่ห่างกันนั้น โจเซฟีนไปมีสัมพันธ์ซ้อนกับนายทหารรูปหล่อฮิปโปไลท์ชาลส์ เมื่อข่าวนี้ไปถึงนโปเลียน เขาก็โกรธเป็นอย่างมาก และทำให้ความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นเปลี่ยนไป และอีกสองปีต่อมา ขณะที่เขาเดินทางไปรบที่อียิปต์ เขาก็ไปมีความสัมพันธ์กับพอลีนโฟร์สซึ่งเป็นภรรยาของลูกน้อง ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ระหว่างนโปเลียนและโจเซฟีนจึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองยังคงใช้ชีวิตร่วมกันยาวนานหลายปี ถึงแม้จะมีความขัดแย้งกันอยู่เนืองๆ และเมื่อนโปเลียนได้เป็นจักรพรรดิในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เขาก็ได้สถาปนาให้โจเซฟีนเป็นจักรพรรดินีแห่งฝรั่งเศส รวมถึงราชินีแห่งอิตาลีด้วย แสดงถึงความรักและการให้เกียรติเธออย่างสูงสุดถึงแม้โจเซฟีนจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับการจัดงานเลี้ยง เสื้อผ้า และการซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ตามค่ะ หลังจากอยู่ร่วมกันมา สิบสาม ปี โจเซฟีนไม่สามารถมีลูกเพื่อเป็นรัชทายาทให้กับนโปเลียนได้ นโปเลียนจึงถูกกดดันจากคนใกล้ชิด และสมาชิกในครอบครัวในเรื่องนี้อย่างหนักว่าโจเซฟีนซึ่งอยู่ในวัย สี่สิบ กว่าในตอนนั้น มีอายุมากเกินไปที่จะมีบุตรได้อีก เป็นเหตุให้นโปเลียนต้องทำให้การแต่งงานกับเธอนั้นเป็นโมฆะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า และได้แต่งงานใหม่กับมารีลูอิสแห่งออสเตรีย ซึ่งเป็นเหลนของพระนางมารีอองโตเนตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบ โดยที่พระนางมารีลูอิสก็ไม่ได้เต็มใจมากนัก ทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันในปีต่อมา คือนโปเลียนที่สอง แต่นโปเลียนยังคงสานสัมพันธ์กับโจเซฟีนอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระนางมารีลูอิสไม่พอใจ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ การเสื่อมอำนาจจักรวรรดิของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งมีความกว้างใหญ่จากกรุงอัมสเตอร์ดัมถึงกรุงโรม รวมประชากรทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน โดยมีเพียง สามสิบ ล้านคนเท่านั้นที่เป็นชาวฝรั่งเศส ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เริ่มมีเหตุกระด้างกระเดื่องต่อนโปเลียน โดยรัสเซียได้ถอนตัวออกจาก The Continental System และปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับนโปเลียนในการบุกอังกฤษ ทั้งนี้เนื่องจากพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแห่งรัสเซียได้รับการหนุนหลังจากชนชั้นสูงในรัสเซียที่เข้าข้างฝ่ายอังกฤษ ด้วยเหตุนี้จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งจึงได้ยกทัพบุกรัสเซียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง โดยเป็นกองทัพขนาดมหึมาขนาด หกแสน นาย ประกอบไปด้วยกองทัพพันธมิตรอิตาลี เยอรมนี และออสเตรียค่ะในการสู้รบครั้งแรกในเดือนกันยายนยังไม่มีผู้ใดแพ้หรือชนะ แม้ว่าพวกรัสเซียจะเป็นฝ่ายถอยร่น แต่ทั้งสองฝ่ายก็เสียทหารไปในจำนวนพอๆกัน วันต่อมากองทัพฝรั่งเศสเคลื่อนทัพเข้าสู่เมืองหลวงคือกรุงมอสโก พวกเขาพบว่ามอสโกกลายเป็นเมืองร้าง และเริ่มตายใจว่าฝ่ายรัสเซียได้หลบหนีไป แต่ทว่าจริงๆแล้วเป็นแผนลวงของรัสเซียที่ได้วางเอาไว้ โดยเมื่อได้จังหวะก็จะทำการจุดไฟเผากรุงมอสโกทันที แต่ทว่ากองทัพของนโปเลียนที่มีความมั่นใจในขนาดที่ใหญ่กว่านั้น ก็ยังคงยืนหยัดได้ถึงหนึ่งเดือน เนื่องจากหวังว่าทางรัสเซียจะออกมาเจรจา แต่ก็ไม่มีวี่แววใดๆ ทว่าเมื่อเข้าฤดูหนาว จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งตัดสินใจถอยทัพอย่างทุลักทุเลในความหนาวเย็น อดอยาก และเหน็ดเหนื่อยไปยังเยอรมนี พวกเขาถูกดักโจมตีซ้ำจนย่อยยับทำให้จากทหารหลายแสนคนที่เข้าร่วมรบมีเพียงไม่ถึงแสนนายเท่านั้นที่กลับออกมาได้ การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ นักวิเคราะห์มองว่าเป็นเพราะกองทัพของนโปเลียนไม่รู้ชัยภูมิรัสเซียดีพอ และประมาทความหนาวเย็นในฤดูหนาวของรัสเซียค่ะ หลังจากที่ได้ข่าวความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสในรัสเซีย กษัตริย์ในประเทศต่างๆที่เคยอยู่ใต้การควบคุมของนโปเลียน ก็ทำการแปรพักตร์และรวมตัวกันยกทัพมาโจมตีฝรั่งเศส หรือที่เรียกว่าสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่หก โดยกองทัพฝรั่งเศส สองแสน นาย ต้องปะทะกับกองทัพพันธมิตร ห้าแสน นาย ของรัสเซีย ออสเตรีย ปรัสเซีย และสวีเดน นอกจากนั้นแล้ว จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง ยังถูกคนในกองทัพของพระองค์เองทรยศ หรือไม่ก็ขอให้สละราชสมบัติ ทำให้ฝรั่งเศสต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ค่ะ จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งทรงเห็นว่าไม่มีหนทางชนะแล้ว และเกรงว่าตนจะถูกประหารหรือนำไปประจาน จึงได้ทำการเสวยยาพิษไปในปริมาณที่มากพอที่จะปลิดชีพคนถึงสองคน แต่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังคงไม่สวรรคต จักรพรรดิก็บ่นถึงความทรมานอันยาวนาน และได้อาเจียนออกมาอย่างรุนแรง จนกระทั่งแพทย์หลวงได้มาถึง จึงทรงขอให้จ่ายยาพิษเพิ่มเติมให้ แต่แพทย์ก็ปฏิเสธว่าขัดกับจรรยาบรรณ จักรพรรดิจึงได้แต่ทนทรมานจนฤทธิ์ยานั้นหมดไปเอง จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบว่าทำไมจักรพรรดิจึงรอดชีวิตมาจากการกลืนยาพิษในปริมาณมากได้ อย่างไรก็ตาม ท้ายที่สุด นโปเลียนต้องยอมเซ็นสนธิสัญญาฟงแตนโบ ที่ระบุให้จักรพรรดิสละราชสมบัติ และเนรเทศตนเองไปยังเกาะเล็กๆชื่อว่าอัลบา โดยยังทรงดำรงพระยศเป็นจักรพรรดิและมีอำนาจการปกครองเฉพาะบนเกาะแห่งนั้นค่ะ วาระสุดท้ายหลังจากที่ถูกเนรเทศได้หนึ่งปี นโปเลียนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของจักรพรรดินีและพระโอรส เนื่องจากพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบแปด แห่งราชวงศ์เดิมของฝรั่งเศส ทรงขับจักรพรรดินโปเลียนที่สอง ซึ่งเป็นจักรพรรดิได้เพียง สิบห้า วัน และขึ้นครองราชย์แทน โดยรัฐบาลฝรั่งเศสที่ฝักใฝ่ระบอบกษัตริย์ ปฏิเสธจะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ตามสัญญา อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าจะมีการส่งตัวไปที่อื่นดังนั้น นโปเลียนจึงตัดสินใจหลบหนีออกจากเกาะอัลบา พร้อมด้วยผู้สนับสนุนประมาณ หนึ่งพัน คน การมาถึงฝรั่งเศสของเขาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแป ปดร้อยสิบห้า ได้รับการโห่ร้องต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษตลอดเส้นทางจากชายฝั่งริเวราฝรั่งเศสขึ้นมายังเมืองลียง แม้กระทั่งทหารที่ถูกสั่งมาจับกุมเขาก็เข้าร่วมการต้อนรับด้วย ซึ่งเส้นทางดังกล่าวในปัจจุบันถูกเรียกว่าถนนสายจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง จากนั้นอดีตจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งได้เดินทางอย่างอุกอาจเข้าไปประกาศต่อฝูงชนว่าเราคือจักรพรรดิของพวกเจ้า ทำให้เหล่าทหารต่างโอนอ่อนให้กับเขา และทำให้นโปเลียนสามารถเดินทางถึงกรุงปารีสได้อย่างง่ายดาย เมื่อกษัตริย์หลุยส์ที่สิบแปดทราบข่าวการกลับมาของนโปเลียน พระองค์ก็ได้หลบหนีไป นโปเลียนจึงทำการขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิอีกครั้ง ที่เรียกว่าการคืนสู่อำนาจเป็นเวลาร้อยวัน จักรพรรดินโปเลียนได้สร้างกองทัพขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าเหล่าประเทศในยุโรป โดยเฉพาะอังกฤษ รัสเซีย ออสเตรีย และปรัสเซีย ได้เข้าร่วมพันธมิตรกัน เพื่อโจมตีกองกำลังของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเอาชนะในการรบได้หลายครั้ง แต่ในศึกที่เบลเยียม กองทัพของเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกองทัพอังกฤษและปรัสเซีย ที่ยุทธการวอเตอร์ลูในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ค่ะ จักรพรรดินโปเลียนจึงถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์อีกครั้ง และถูกคุมขังที่เกาะเซนต์เฮเลนาโดยระหว่างที่อยู่ที่นั่น นโปเลียนใช้เวลาไปกับการเขียนบันทึกความทรงจำของตน และอ่านหนังสือจำนวนมาก ว่ากันว่าเขาแสดงความรักและคิดถึงอดีตภรรยาโจเซฟิน ซึ่งได้เสียชีวิตลงก่อนหน้านั้นด้วยโรคปอดบวม ด้วยการวางรูปของเธอไว้หลายจุดในที่พัก และเสวยอาหารด้วยจานที่เธอชอบ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด พระองค์ได้เขียนพินัยกรรมไว้หลายฉบับ ก่อนจะสวรรคตในชันษา ห้าสิบเอ็ด ปี ในบันทึกหนึ่งกล่าวว่าคำพูดสุดท้ายของพระองค์ก่อนสิ้นใจของอดีตจักรพรรดินโปเลียนได้แก่ ฝรั่งเศส กองทัพ แม่ทัพ และโจเซฟีนค่ะ ภายหลังในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีการตีพิมพ์จดหมายเหตุของเขาหลุยส์ มาชอง ข้ารับใช้ของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง ซึ่งเขาได้เขียนเล่าเหตุการณ์ช่วงไม่กี่เดือนสุดท้าย ก่อนจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งจะสวรรคต ทำให้หลายคนเชื่อว่าพระองค์ถูกลอบวางยาพิษด้วยสารหนู ในปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง นักวิชาการได้ศึกษาหาระดับสารหนูในเส้นพระเกศา หรือผมของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง และพบว่ามีสารหนูอยู่เกินกว่าระดับปกติ เจ็ดถึงสามสิบแปด เท่า แต่ทว่าบางแหล่งข้อมูลก็แย้งว่าสารหนูที่มีปริมาณมากในเส้นผมในสมัยนั้น อาจเกิดจากการสวมวิก และจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง สวรรคตเพราะโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร ตามที่แพทย์ชันสูตรศพได้ระบุไว้มากกว่า เนื่องจากพบว่านโปเลียนมีน้ำหนักลดลงถึง สิบเอ็ด กิโลกรัมภายในเวลา ห้า เดือนก่อนการสวรรคต และมีการสังเกตว่าในภาพวาดของพระองค์มักจะใช้มือกุมท้องเอาไว้ อีกทั้งยังมีประวัติโรคกระเพาะอาหารในตระกูลของพระองค์ค่ะ อย่างไรก็ตาม จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง ได้ขอให้ฝังพระบรมศพของพระองค์ไว้ริมแม่น้ำแซน เพื่อที่จะได้อยู่ท่ามกลางชาวฝรั่งเศสที่เขารัก แต่เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด พระบรมศพก็ยังคงถูกฝังไว้ที่เกาะเซนต์เฮเลนาต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแป แปดร้อยสี่สิบ พระบรมอัฐิได้ถูกเชิญกลับมายังประเทศฝรั่งเศสด้วยการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ และได้ถูกฝังไว้ที่สุสานเลซอวาลิสในกรุงปารีสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย